ยินดีต้อนรับสู่ FH Auto Review ช่องรีวิวรถยนต์คุณภาพสูงที่คุณวางใจได้ เรานำเสนอข้อมูลเชิงลึกเกี่ยวกับรถยนต์ทั้งในด้านสมรรถนะ เทคโนโลยีและดีไซน์โดยมุ่งเน้นให้เหมาะกับผู้ชมชาวไทยโดยเฉพาะ ไม่ว่าคุณจะเป็นคนรักรถผู้ซื้อรายใหม่หรือผู้ที่สนใจในรถรุ่นล่าสุดที่นี่คือแหล่งข้อมูลที่คุณตามมาหา และวันนี้เราจะพาไปชมรีวิวฉบับเต็มของ Mitsubishi Triton LC 200 ปี 2026 รถกระบะรุ่นใหม่ล่าสุดที่พัฒนาขึ้นอย่างครบด้านทั้งดีไซน์ ภายในเทคโนโลยีและสมรรถนะ Mitsubishi Triton LC 200 รุ่นปี 2026 เป็นเจเนอเรชันที่ 6 ของตระกูล Triton ซึ่งมาพร้อมดีไซน์ที่โดดเด่นดุดันตั้งแต่แรกเห็นด้านหน้าถูกออกแบบให้ดูแข็งแกร่งและล้ำสมัยด้วยไฟหน้า LED ทรง C-shape กระจังหน้าขนาดใหญ่และฝากระโปรงหน้าทรงบึกบึนเส้นสายตัวถังและซุ้มล้อที่ขยายกว้างช่วยเพิ่มความทรงพลัง ดูลงตัวทั้งความสปอร์ตและความแกร่ง ถือเป็นการพัฒนาเพื่อให้สามารถแข่งขันกับคู่แข่งในกลุ่มเดียวกันอย่าง Toyota Hilux และ Ford Ranger ได้อย่างสมศักดิ์ศรี ใต้ฝากระโปรงหน้าไทรทันใหม่ใช้เครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบคู่ขนาด 2.4 ลิตรรหัส CN16 ซึ่งมีให้เลือกหลายกำลังตามแต่ละประเทศ รุ่นท็อปให้กำลังสูงสุดถึง 205 แรงม้าพร้อมแรงบิด 470 นิวตันเมตร จับคู่กับเกียร์ธรรมดา 6 สปีด หรือเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีด โดย Mitsubishi ปรับอัตราทดเกียร์ให้ยาวขึ้นเพื่อประสิทธิภาพการประหยัดน้ำมันและการขับขี่ที่ราบรื่นขึ้น อัตราสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงถือว่าโดดเด่นในรถระดับนี้ โดยในเวอร์ชันบราซิลสามารถทำได้ถึง 14.2 กิโลเมตรต่อลิตรบนทางหลวง อีกจุดเด่นสำคัญคือระบบขับเคลื่อน 4 ล้อแบบ Full Time Super Select 4WDII ซึ่งสามารถเปลี่ยนโหมดการขับขี่ได้หลากหลายตามสภาพถนน ไม่ว่าจะเป็นหิมะโคลนทรายหรือหินระบบนี้ยังมาพร้อมดิฟล็อกกลางและระบบควบคุมความเร็วขณะลงทางลาดชันทำให้ไทรทันเหมาะอย่างยิ่งสำหรับการใช้งานออฟโรดสำหรับผู้ที่ใช้งานในเมืองก็ไม่ต้องกังวล เพราะช่วงล่างและแชสซีถูกปรับใหม่ให้ขับขี่ได้นุ่มนวลและมั่นคงยิ่งขึ้น เมื่อเปิดประตูเข้ามาภายในห้องโดยสาร คุณจะสัมผัสได้ถึงความทันสมัยและการจัดวางที่ลงตัว แผงคอนโซลออกแบบตามแนวระนาบทำให้ห้องโดยสารดูกว้างและเป็นระเบียบ หน้าจอสัมผัสขนาด 9 นิ้วอยู่ตรงกลางรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto พร้อมหน้าจอมาตรวัดแบบดิจิทัลที่คมชัด พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันปุ่มควบคุมต่างๆ ถูกวางในตำแหน่งที่ใช้งานง่ายนอกจากนี้ยังมีแท่นชาร์จไร้สาย ช่องชาร์จ USB-A และ USB-C รวมถึงที่เก็บของที่ใช้งานได้จริงหอลายจุดทั่วห้องโดยสาร ในเรื่องของความสบายเบาะนั่งให้การรองรับที่ดีทั้งตอนหน้าและหลัง โดยในรุ่น Double Cab มีพื้นที่วางขากว้างขวางเบาะหลังสามารถเอนนอนได้เพื่อความสบายในการเดินทางไกล วัสดุหุ้มเบาะมีให้เลือกทั้งผ้าคุณภาพสูงและหนังสังเคราะห์ในรุ่นท็อป การเก็บเสียงก็ทำได้ดีเยี่ยมเสียงจากเครื่องยนต์และถนนแทบไม่รบกวนในห้องโดยสารแม้ขณะใช้ความเร็วสูง ด้านระบบความปลอดภัย Triton LC 200 มาพร้อมระบบช่วยขับขี่ขั้นสูงแบบครบครัน เช่นระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผัน Adaptive Cruise Control ระบบเบรกอัตโนมัติเมื่อมีสิ่งกีดขวางด้านหน้า ระบบเตือนเมื่อรถออกนอกเลน ระบบเตือนจุดอับสายตา ระบบเตือนเมื่อมีรถตัดผ่านขณะถอยหลัง และถุงลมนิรภัยรอบคันกล้องมองภาพรอบทิศทางช่วยเพิ่มความมั่นใจขณะจอด และโครงสร้างตัวถังแบบเสริมความแข็งแรงก็ช่วยเพิ่มความปลอดภัยในกรณีเกิดอุบัติเหตุ ในด้านการใช้งาน Triton LC 200 ยังคงความอเนกประสงค์ในฐานะรถกระบะใช้งาน โดยสามารถรองรับน้ำหนักบรรทุกได้สูง และลากจูงได้สูงสุดประมาณ 3,500 กิโลกรัม แล้วแต่ประเทศ กระบะท้ายกว้างและลึกมีอุปกรณ์เสริมเช่นแผ่นรองกระบะฝาครอบกระบะและบันไดข้างให้เลือกเพิ่มเติม ช่องจับและขั้นเหยียบช่วยให้ใช้งานได้สะดวกยิ่งขึ้นสำหรับผู้ใช้เชิงพาณิชย์ Triton LC 200 มีให้เลือกหลายรูปแบบตัวถังเช่น Single Cab Club Cab และ Double Cab ตามความต้องการของผู้ใช้แต่ละกลุ่ม รุ่นย่อยก็มีตั้งแต่รุ่นพื้นฐานที่เน้นการใช้งาน ไปจนถึงรุ่นท็อปที่เน้นความหรูหราและเทคโนโลยีครบถ้วนมิตซูบิชิออกแบบให้สามารถเลือกปรับแต่งได้หลากหลาย เพื่อให้เหมาะกับผู้ใช้งานทั้งที่ต้องการรถสำหรับงานหนัก ผู้ที่ชอบเดินทางออฟโรด หรือผู้ที่ใช้ในชีวิตประจำวัน ด้านการขับขี่ Triton LC 200 ให้การควบคุมที่ดีเยี่ยมในกลุ่มรถกระบะ พวงมาลัยเบาและแม่นยำช่วงล่างเกาะถนนได้ดีลดอาการโคลงตัวเมื่อเข้าโค้งหรือวิ่งบนพื้นผิวขรุขระ ระบบเบรกทำงานมั่นคง และทัศนวิสัยจากตำแหน่งผู้ขับขี่นั้นดีมาก ทำให้มั่นใจแม้ในพื้นที่แคบด้วยความช่วยเหลือจากเซ็นเซอร์และกล้องมองรอบคัน โดยรวมแล้ว Mitsubishi Triton LC 200 ปี 2026 เป็นรถกระบะที่ผสมผสานความแกร่ง เทคโนโลยีสมัยใหม่ความสะดวกสบายและความประหยัดได้อย่างลงตัวไม่ว่าจะเป็นการใช้งานเพื่อการบรรทุก การเดินทางระยะไกลหรือการผจญภัยนอกเส้นทางรถรุ่นนี้สามารถตอบโจทย์ได้ครบถ้วนไทรทันรุ่นใหม่นี้ไม่ใช่แค่การปรับโฉม แต่เป็นการพัฒนาใหม่ทั้งหมดจากพื้นฐาน และผลลัพธ์ที่ได้คือรถกระบะที่มีความพร้อมรอบด้าน ขอบคุณที่รับชม FH Auto Review หากคุณชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์แสดงความคิดเห็นและที่สำคัญที่สุดคือกดติดตามช่อง FH Auto Review เพื่อไม่พลาดรีวิวรถยนต์ที่น่าสนใจอีกมากมาย เราพร้อมเสิร์ฟข้อมูลคุณภาพสำหรับคนรักรถชาวไทยทุกสัปดาห์ แล้วพบกันในคลิปถัดไปครับ